ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการหมกมุ่น Song <laughs> รายการ YouTube มากเลยอะทุกคน <laughs> วันนี้นะคะอยู่กับส้มโอเป็นพิธีกรค่ะ
นิมปิ๋มค่ะ
น้าเก้าครับ
<laughs> วันนี้นะคะทุกคนเราจะมา รายการเพื่อแบบว่า ให้สาระความรู้ถามว่า ได้สาระความรู้ไหมก็ไม่ค่ะเพราะว่า <laughs> ไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน เอางี้ <coughs> จะบอกว่าช่วงนี้ตัดออกนะ <laughs> ช่วงนี้ไม่เอานะ dead air มากเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้ออกนะโอเคนะ
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเอา
โอเคนะ
ไม่มีอะไรพูดเลย
จริงๆมันไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
น้องใหม่น้องใหม่ไอ้ไปกันด้วยนะคะ เนื้อหาสาระของช่อง YouTube ของเรานั่นคือ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี เฮ้ยทุกคนบอกว่าเขาไม่บอกว่าไม่มีนะคะทุกคนจริงค่ะเพราะว่าไม่มีก็เนื้อหาสาระของเราไม่ใช่ไม่ต้องพูดว่าเนื้อหาสาระแล้วกันเนาะพูดว่าแนวทางของช่อง YouTube ของเราก็คือ เกี่ยวกับดนตรีทุกอย่างก็จะมีแบบดนตรีแล้วก็
ดนตรีครับ
ดนตรีค่ะ
นั่นแหละค่ะดนตรีค่ะ
ก็มีแค่นั้นอะ
มีแค่นั้น
เพราะฉะนั้น เราดูช่วงกันเลยนะคะเราดูว่า เราจะมีเกมอะไรมาให้เล่นในรายการของเราเนี่ยค่ะ
อันนี้อะไร
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญครับได้แล้วค่ะ บ๊ายบาย
พอแล้ว แหม
โอ้โห นิดนึงก็ไม่ได้เนาะ ทุกคนคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง รู้ยังใครทางดนตรี
เล่นใหญ่จริงๆพิธีกรเล่นใหญ่มาก
ตื่นก่อนตื่นก่อนนั่งเร็ว นั่ง
นิดนึงก็ได้นิดนึงเหอะเนาะ ขอให้ได้เกียรติดีๆ เอาละค่ะทุกคนค่ะช่วงนี้นะคะเราจะมาบอกกติกากันก่อนเนาะกติกาของเราก็คือเราจะมี นักร้องสุดหล่อของเรานะคะช่วยแบบเล่น intro เพลงโอ๊ยแหมก็นิดนึงเธอ
หล่อแล้วเหรอ
เหนื่อยหรอ
หยอกหยอกหยอก
บูลลี่บูลลี่เธอบูลลี่บูลลี่เขาได้ไงอะมา ก็คือจะให้คนนี้นะคะ เล่นดนตรีมาเล่น intro เพลงขึ้นมาเนาะแล้วก็จะให้เราสองคนทายถ้าใครทายผิดนะคะมากกว่ากันคนนั้นจะเป็นคนแพ้นะคะทุกคนอ่ะถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเชิญเลยค่ะนักดนตรีค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้เฮ เฮ้เฮ้เฮ้ทำไมก็ไม่รู้ มาค่ะ
ของมึง
มาค่ะ ขอเวลาเตรียมตัวสักครู่นะคะ เอาละค่ะทุกคนเราจะมาอธิบายกติกากันนิดนึงเนาะ <coughs> กล้องไหนกล้องไหนกล้องนี้กล้องนี้ ก็คือว่าเราจะให้นักดนตรีทั้งสองคนนะคะ เมื่อกี้ไม่เห็นนักดนตรีเหรออ๋อนี่นักดนตรีอยู่นี่ ก็คือนักดนตรีทั้งสองคนนะคะ จะเป็น ทายเพลงให้เราไง ซึ่งเราก็ทายเพลงคนเดียว เราก็เหมือนโดนลุมไง เราก็ต้องมีตัวช่วยพิเศษแป๊บนะคะ แป๊บนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาตัวช่วยพิเศษให้ก่อน <laughs> อุ้ยเหมือนเตรียมไว้เลยอะแก ใช่ไหมเหมือนเตรียมไว้เลยมา ตัวช่วยพิเศษของเรามาแล้ว
อยู่ดีก็โผล่มา
อุ้ย
อยู่ดีๆก็มา
เนาะอยู่ดีๆก็มาอ่ะเริ่ม example สักหนึ่งได้ไหม แบบ ขอแบบตัวอย่างว่ามันเล่นยังไงได้ไหมอ่ะเริ่มเลยค่ะ อุ้ยง่ายๆง่ายๆอ่ะรู้แล้ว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 ง่ายๆง่ายๆมึงง่ายๆ
ง่ายไปปะวะ
ง่าย
มันคือเพลงเอ้ยช้างช้างช้างปะ
แมงมุมค่ะ
เอาเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ย
เอาแมงมุมช้างวะ
ง่ายมากคุณพระ
นี่ขนาดง่ายๆนะเนี่ยกูยังไม่ได้เลยอ่ะคนโง่เลยอ่ะจริงๆอ่ะถ้างั้นมาเริ่มเกมเลยก็ได้มา เริ่มเกมเลยอ่ะขอเพลงที่หนึ่งค่ะขอเพลงที่หนึ่ง
อันนี้ อันเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ เนี่ยไม่ใช่
อันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้วรู้แล้วมันคือ
เพลงแมงมุม
เพลง
ไม่พูดฟังเป็นแมงมุม
เพลงแมงมุมที่มึงบอก
เอ้าเพลงของมึงจริงๆเหรอ
เพลงช้าง
ไม่ใช่
มันคือเพลงช้าง
เอา
อันนั้นเพลงช้าง
ไอ้เหี้ย เอาเหรอ เอากูโง่เหรอเนี่ย เพลงแรกมากูก็ตอบไม่ถูกเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ปล่อยโป๊ะ
ปล่อยโป๊ะ
ปล่อยโป๊ะตั้งแต่
อ่ะเพลงที่สองรับรอง ได้รับรองฉลาด กูบอกเลยกูฉลาดแล้ว อ่ะขอเพลงที่สองค่ะ อ่ะเพลงต่อไปเลยมา
มา
เพลงอะไรวะ อันนี้ไม่รู้จริงเพลงอะไรวะ เพลงอะไรกูไม่รู้จริงๆ
ตั้งใจฟัง
เพลงอะไรวะ
จบ
เพลงอะไร
บอกแค่นี้นะ ให้แค่นี้พอ
แหม เห็นว่าหล่อแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอ
อืมยังไงสิ
อะไรเอ่ยเพลงอะไรวะ
เพลงอะไร
เรียกกูด่า
มึง <laughs> ทุกคนคะได้ยินไหมคะ <laughs> เอาเราเร็วไปให้หน่อยแหมให้มันเป็นตัวช่วยเพลงอะไร
เพลงอะไรไม่รู้
ไม่เมื่อกี้มันไม่ใช่เพลงที่เราเตรียมกันไว้ไงอ้าวโป๊ะ
อ่ะ โป๊ะ โป๊ะ
มันคือ
แพ้เลย
เตียง
เพลงอะไร
แพ้เลยแพ้
อ่ะ
เพลงอะไรเพลงอะไร
เลย แพ้เลยแพ้แล้ว
โดนแหละ
เพลงอะไรดีนะ
เอ้ยยังไม่นับ1 ถึง 10ก็ไม่รู้เลย
แพ้แล้ว
10
เก้า
9
เดี๋ยวใจเย็น
8
หนึ่งศูนย์
มึงมาช่วยกูจริงกูเนี่ย
อ๋อ
อ่ะหมดแล้วเหรอ
อืม
เมื่อกี้ยัง8910เลยอะไรวะ
เป็นคนถูกใครมิ
เพลงอะไรคะเพลงอะไร
เพลงแอบชอบเหรอ
ไม่ใช่โอ้ฟัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไงเป็นแอบชอบ
ไม่ใช่
ก็มันไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ก็แอบชอบไงหมายถึงว่าแอบชอบ
ไง
แอบ
แอบชอบนักดนตรีอย่าอย่าอย่า
ฮะ
อย่าเดี๋ยวนี้กูตีตาย ไม่เอา
กูไปแล้ว
เพลงอะไรเพลงอะไรอ่ะ
อ่ะเฉลยเฉลยเฉลย
เพลงแก้มน้องนางน้ำแดงกว่าใครครับ
อ่า
อ่ะ
ยังไงสิ ยังไงสิ
ขอตายก่อนนะคะ เพลงต่อไปเลยก็ได้
รอแล้วเฮีย
มันเบเบอ่ะมันไม่ได้อะ
ไม่ได้ว่าสั่น
สองเพลงแล้วกูยังไม่ได้เลยนะตั้งแต่ example กูยังไม่ได้เลยจริงๆ
เบื่อโดนหมดทุกเพลงอ่ะ
บ้าบอจริง
เออ
อ่ะเพลงต่อไปเพลงต่อไป
เพลงต่อไปยังไง
เพลงต่อไปยังไง ยังไง
อ่ะยังไงสิ
กูก็ไม่รู้อันนี้กูก็ไม่รู้
หน้ามึงสิ้นหวังมากแต่เพลงนี้
ใครจะรู้
กูไม่ไหวแล้ว
กูรู้
อ่ะไปซะหน่อย
ยังไงสิ
รู้ใช่ไหมไป
ยังไงสิเป็นความรักอ่ะเป็นไอ้เต้าความรักอ่ะ
เอ อก็แบบแนวยุค
เออ
เพลงเก่าหน่อย
ไอ้นี่หน่อยเก่าๆหน่อย
เก่าๆหน่อยเป็นความรัก
บอกเลยเพลงซิกแพค
ว่า อืม
ผิดค่ะผิด
ซิกแพคว่าสั่น
อ้าวก็บอกไอ้เต้าความรัก
เพลงเก่าๆหน่อย
เอ้า
ใช่
เพลงเกี่ยวกับความรัก
หมูกระทะหรือเปล่า
เออ
เออเพลงเกี่ยวกับความรัก
เอ้าก็กูชอบ
กี่นางแล้ว
ก็คือกากไง ก็กูชอบไอ้ซิกแพคอะจะทำไมอะมันก็ต้องไอ้เต้าความรักป่ะมึง
มันไม่มีเพลงไอ้เต้าซิกแพคไง
เออกูยอมแพ้มึง เพลงอะไรวะ
สองพยางค์สองพยางค์ยังไงสิ
เพลงอะไรเพลงอะไรสองพยางค์
สองพยางค์
ใช่เพลงแบบ
ความรัก
ไม่ใช่
อ้าวสองพยางค์ก็ความรักก็สองพยางค์ไง
ก็มันไม่ใช่ไงมันถูกพยางค์เดียวอีก
ทำไม
ใช่ถูกพยางค์หลังอะ
พยางค์หนึ่ง 10
เก้าเนี่ย
9 8
10 รัก
7
เพลงอะไรวะ
อืมใช่
6
กูก็ไม่รู้
5
เออกูยอมแล้ว
4
เฉลยไปเลย
เฉลยดีกว่าเฉลยดีกว่าเพลงอะไรคะ
เพลงใจรัก
ใจรักค่ะ ใจรักค่ะ
โดนอีกแล้วนะ
กูโดนอีกแล้ว
มึงทนไว้สองแล้วนะมึง
โดนอีกแล้ว
มีสี่ห้าเพลงก็โดนทุกเพลงอะ
ทนไว้สองแล้ว อ่ะเผื่อเพลงต่อไปโชคจะเข้าข้างเราอ่ะ
อ่ะซะหน่อยซะหน่อยซะหน่อย
โชคจะทำให้เราชนะอย่างนี้
อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะนักดนตรี เพลงนี้กูดูแน่ๆกูเชื่อได้ว่ามึงต้องรู้ ลองสักนิดสักหน่อยให้กูฟังแล้ว
พอละ
อ่
อ่ะ
แค่นี้พอ
า
ใครๆก็รู้ตอนนี้
เนี่ย
รู้แล้วค่ะ
มึง
เพลงอะไร
รู้แล้วค่
กูโง่อยู่คนเดียวไงทุกคนรู้ใช่ไหม
รู้
ทุกคนรู้ใช่ไหม
รู้
ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเราโง่อยู่คนเดียว
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
แต่มือกลองไม่รู้
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
อ่ะ
แต่มือกลองไม่รู้
แต่พิธีกรก็ไม่รู้
กูโง่อยู่คนเดียวมึงเอาจริงๆป่ะ
ไม่ มือกลอง
เพลงนี้สองเพลงนี้โง่คู่
<laughs> ควายคู่ ทุกคนเอาจริงๆป่ะทุกรายการใช่ป่ะพิธีกรเขาจะฉลาดอ่ะแต่รายการนี้ไม่เหมือนใครนะคะทุกคนมันเป็นมิติใหม่ของรายการทำ YouTube นะคะว่าพิธีกรโง่
พิธีกรต้องโดนอย่างเดียว
พิธีกรโดนเลย
เหมือนฟิกว่าให้กูต้องโดนคนเดียวอะอ่ะกูยอม
มึงยังไม่ทันทายเลย
กูทายไม่ถูก
สองพยางค์เหมือนกัน
สองพยางค์
แต่เป็นเพลงฝรั่งเพลงฝรั่งหน่อยสากลหน่อย
เออเมื่อกี้อยู่ไทยอันนี้พาไปเที่ยว
เออ
ต่างประเทศเลย
มึงดูหน้ากูหน้ากูออกอีสานขนาดนี้อี
หน้ามึง
อืม
เฮียดังก็ไม่มีขนาดนี้มึงจะให้กูไปสากลมึงบ้าปะเนี่ย
สากลมาสร้างสากลเลย
ไอ้เหี้ยอยู่อีสาน
นี่เลย
แล้วยังไม่พอยังต้องมาอยู่อันนี้อีกแถวเนี่ยพุทธมณฑลอีกไม่รู้เรื่องอีกโอ้โหงงไปเข้าไปอีก
อีสานพุทธมณฑลนี่ เพลงนี้เลยเพลงนี้เลย
เยี่ยม
ใช่เพลงเหรอ
มันกำลังฮิตเลย
ใช่เพลงเหรอ
เพลง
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 หมายถึงคนชื่อเพลง
เยี่ยมเลย ความ
อืมอะไรวะ
เขาไม่รู้ไงประเด็น
นี้เลย เนี่ยใบเนี่ยใบชื่อเพลงเนี่ย
เยี่ยมไง
ไม่เพลงอังกฤษ Dream เพลงชื่อเยี่ยมเหรอ
ก็เยี่ยมไง
Good
มึงก็คิดภาษาอังกฤษดิ
กูด
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เอ้า
มากกว่ากูดอีก
แบบแบบที่สุดอะ
เวลี่
มากกว่ากูดไม่มากกว่า
ที่สุดภาษาอังกฤษอะ
very อีก
อ่ะสั่งแม่งเลย
เออทำไม
สั่งแม่งเลยเหี้ย
สั่งแม่งเลยว่าค่ะ
อ่ะ อ่ะเยี่ยมอ่ะเพลงชื่อเยี่ยมมีไหม
ไม่มีก็บอกว่าเพลงสากลเยี่ยมเยี่ยมอะไรแล้ว
ไม่มี เพลงสากลเพลงสากล
กูไม่รู้
เฉลยเถิดสงสาร
มึงเข้าใจเออเฉลยเหอะ
เพลง Best Part ไง
อ่ะนั่นไงอ่า
อ่า เยี่ยมเล
เรียบร้อย
เยี่ยมเล
ย
ยโง่จริงๆ
เอฟเฟกต์ขึ้นเลยแหละเอฟเฟกต์เข่าควายขึ้นมือ
คนที่อะไรโง่
ขำแห้งเลย
มอ
อ่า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 
อ่ะเพลงต่อไปเชื่อได้ว่าเพลงเนี้ยกูต้องได้
อืม
เนี่ย5 เพลงแล้วเนี่ย
สักเพลงแล้วต้องได้ต้องโดนอ่ะ
สักเพลงก็ต้องได้แล้วอ่ะมา ขอเนื้อเพลงสักท่อนหนึ่ง
เพลงอะไรวะ
มึงมีเสียงร้องปะเนี่ย
เออ
กูไม่รู้
นี่ก็ไม่รู้
เป็นเพลงแบบในความทรงจำของใครหลายๆคนเลย เด็กยุคเราต้องเคยได้ดูเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องเคยได้ดูเลย
เราเด็กๆดู ปั่นจักรยานกันเต็มเลย
แฟนฉันเหรอ
ไม่ใช่ความทรงจำของกูแล้วแหละไม่ใช่แล้ว
อืม
สาวสาว
บ้าเพลงสาวๆไม่มี
ไอ้นี่ไงอะไรนะอะไรนะรักมีใช่ดวงดาว
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ มาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้วใกล้แล้วแต่ไม่ใช่เพลงนี้
เพลงอะไรวะ
มึงกูจำได้แค่เพลงนี้เพลงเดียว
ไหนร้องร้องร้องท่อนเมื่อกี้ที่เล่นน่ะ
เออกูยอมแพ้แล้วก็ได้
ไหนลองร้องดิ
จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่
อ๋อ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 เออเออเออ
เออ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 
เก่าจัดเลยเพลงเนี้ย
กูจำแค่เนื้อร้องได้กูไม่รู้ว่าชื่อมันเพลงว่าอะไร
อ่ะทายเลยจำเนื้อร้องแล้วก็ทายเลย
ขอกลับขออภัยในณที่นี้ด้วยคือโง่จริงๆก็คือไม่รู้จริงๆก็คือที่เล่นมาจริงๆเนี่ยที่เล่นมาทุกอย่างเนี่ยก็คือโง่จริงๆนะทุกคน
ก็คือไม่ได้สคริปต์ใด
ไม่ได้สคริปต์เนี่ยสคริปต์กูเนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่นั่นเนี่ยไม่มีอะไรเลยกูโง่จริงๆ
ถุงมุนด้วย
เออ
น้ำตกอ่ะ
อืมใช่เนี่ยกูโง่โง่มากๆเลย
เอาเพลงนี้เพลงนี้
อันนี้รู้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 เย้
ได้คะแนนแล้วนะ ไอ้มันสักอันหนึ่ง
อันเนี้ยเพลง Happy Birthday มึง
ยอด
ภูมิใจ ใจมาก
แล้วกูแล้วรู้แล้วอะ จบเกมแล้วกูได้กี่คะแนนเนี่ย
คะแนนเดียว Happy Birthday เพลงเดียว
เฮ้ยเก่งจังเลยอะแก กูเก่งปะเก่งอะ
มึงเล่นมากี่เพลง
เก่งอะได้เพลงเดียวโอ้ย
อย่างน้อยมันก็ได้แหละ
เก่งอะตบมือตบมือตบมือ สรุปเกมนี้นะคะทุกคนเราก็ ได้1คะแนนน่ารักน่ารักเก๋ๆเราไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องเอาเยอะนะคะเพราะว่า
เป็นคนมักน้อย
เป็นคนมักน้อย
เออจริงๆรู้ไหม
ใจดี นิด
มักน้อย
จริงๆก็ไม่รู
ก็ไม่รู้
้
เป็นคนมักน้อยไงเป็นคนพอเพียงถ้ามีแฟนก็จะได้มีแฟน1คนไง
เออ
แต่กิ๊กอีก 10
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่ะ
อันนั้นก็นิดหนึ่ง
ไม่พูดไม่พูด
ไม่พูดไม่พูดเราจะไม่ออกอากาศเนาะมาเรามาเกมต่อไปกันเลยเนี่ยเกมเนี่ยต้องมีคนตายบอกเลยค่ะต้องมีคนตุย
โอเคต้องเป็นคนละ
ตุยมันจะไปเอกกนะคะ
อ่ะคนตุย
เห็นไหมคะเห็นไหมเฮ้ยหลบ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 เนี่ยหลบหลบหลบอ่ะอาจจะหลบทำไมล่ะแม่เอ้ย นี่มานักดนตรีค่ะมาเลยค่ะเชิญค่ะเชิญนักดนตรีค่ะอ่ะผู้ช่วยออกไปค่ะหมดหน้าที่แล้วค่ะขอบคุณมากนะคะคุณผู้ช่วย มาเกมที่2นะคะทุกคนเกมที่2นะคะทุกคนเกมที่2นะคะทุกคนติ๊ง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 
F ไหมคะ
เอฟค่ะ
หมายถึง
<laughs> หมายถึงอะไร
เกมเลียนมึงอ่ะ
F เสื้อผ้า
เกมที่2เกมต่อไปนะคะจะเป็นเกมที่ นักดนตรีสุดหล่อของเรานะคะก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทายคอร์ด
เขาเรียกว่าทายคอร์ดเนาะ
เล่น ก็เล่นเล่นเล่นขึ้นมา
ชื่อเกมว่า
ว่า
เอ๊ะเสียงอะไรเอ่ย
เสียงอะไรอ่ะ
ใช่เสียงอะไรเอ่ย
เสียงกีตาร์ไง
ก็ใช่เสียงกีตาร์ เอ๊ะเสียงอะไรเอ่ยนะคะจะเป็น การกติกาของมันนะคะทุกคนกติกาของมันจะ ให้คนนี้ เล่นคอร์ดกีตาร์ขึ้นมาสักคอร์ดหนึ่งคอร์ดแล้วก็จะให้คนนี้เป็นคนทายนะคะเราจะมาดูกันว่าคนนี้จะทายได้กี่คอร์ดนะคะเราจะเหมือนเราหรือเปล่า จะแบบ ใครจะเป็นผู้ชนะมาลองดู
เปิดเผยแป๊บนึง
รู้เลยค่ะว่าฉันเป็นผู้ชนะอ่ะเกมที่สองเริ่มเลยไหม หืม
เปิดเผยมันเปิดเผยแป๊บนึง
นะมีการเปิดเผย
ปิดไว้
ไม่ต้องแอบขนาดก็ได้ไม่ได้สายตายาว
อ่ะ
เออถูกแล้ว
อ่ะทายทายทาย
คอร์ดแรกอันนี้คอร์ดแรกคอร์ดแรก แค่เนี้ยพอละ
อ่ะ
อีกสักรอบได้ไหม
อีกรอบอีกรอบ
ขออะไรวะ F เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถูก
กูได้เพื่อนแล้วกูได้เพื่อนแล้วกูได้เพื่อนแล้วเว้ย
ไม่หมายถึงว่า F major 7
ไม่ใช่
D D sharp major
ไม่ถูกสักอัน
กูบอกแล้วไงว่ากูได้เพื่อนแล้ว
C sharp
ไม่ถูก
ยอม
คอร์ด A อันนี้คอร์ด A แต่ว่าเล่นแค่ช่องห้าแทนมันก็คืออันเนี้ย
อ่ะ
อืม
ย้ายมาเล่นนี่ แค่นั้น
อ่ะขอต่อไปค่ะ ขอต่อไปค่ะ รู้สึกภูมิใจว่าจะมีเพื่อนแล้วอ่ะเออมีเพื่อนฉลาดมีเพื่อนโง่เหมือนกันแล้วอะแก
เพลงนี้มือใหม่หัดจับยากสุด
F
เออถูกต้อง
อืม
กูไปเฉลยทำไมวะ
เออมึงจะแหมทีกูนะไม่เห็นจะช่วยเลยอ่ะ
มาช่วยก็เขาก็บอกชื่อนักร้องเพลง
เออ
อ๋อฉันโง่เอง อ่ะ ถูกไปหนึ่งคะแนนแล้วค่ะ ตอนนี้เพื่อนได้หนึ่งคะแนนแล้วอ่ะเพลงที่สองเพลงต่อมา
สามแล้วลูก
เพลงอะไรคอร์ดไม่ใช่เหรอ
เออเออใช่ว่ะขอโทษ
ที่สามแล้วด้วยไม่ได้ที่สอง
มั่ว ที่สามแล้ว
เอาสามแล้วเหรอ
เบอร์แล้ว
ไม่ไหวแล้วออง
อันนี้ไป อย่านิ่งอย่านิ่ง อย่านิ่ง
อืม อ่ะ
มันคือคอร์ดนี้แหละ
F major 7
ไม่ใช่ยังไม่ถูกยังไม่ถูก
คอร์ดอะไรวะ C
เออ
อ้าวถูกเฉย
ถูกคอร์ด C
ทุกคนคะรู้หรือยังคะว่าใครจะชนะ บอกเลยค่ะ บอกเลยค่ะ ต่อไปค่ะกูแพ้แล้วแหละ
แพ้แล้วนี่ยังต้องเล่นอีกเหรอ
เอ้ยให้จบเพลงดิมันคอร์ดที่อันนี้คอร์ดที่สี่แล้วน่ะ
เออ
เออเอาให้หนำใจไปเลย
เดี๋ยวลงหมดเลย E หรือ A วะ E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  major
ไม่ใช่ ยังไม่ถูก
ไม่เล่นแล้วได้ไหมอ่ะ
พิธีกรไม่ตอบมาเลยวะ
แหมจะเอาแค่ชนะแค่นั้นว่างั้น
อืม
โอ้โห
ก็คือพิธีกรไงก็ต้องโดน
อืมไงก็โดนแล้วอ่ะไม่ต้องเล่นแล้ว ทายก็ไม่ถูกแล้วเนี่ย
ยังไงยังไงกูก็แพ้เนาะ คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง อ่ะ จบเกมที่2ไว้เพียงเท่านี้ค่ะทุกคน และทีนี้นะคะ เราก็จะมีบทลงโทษสำหรับผู้แพ้เนาะอ่ะอยากได้บทลงโทษแบบไหนเลือกเลยค่ะ
แบบไหนดี
แบบไหนดีคะ
มีแบบไหน มีแบบไหนมั้งยังไม่บอกเลย
แบบไหนดี
มีเดี๋ยวอุปกรณ์กูอยู่ไหนวะแบบนี้ แบบนี้ นี่แบบนี้
มีสัตว์ อยู่ดีกูก็โดน
แบบนี้หนึ่ง
เหมือนมึงแค้นกูอ่ะต้นคลิปอ่ะ
ใช่กูแค้นมากเลยเนี่ยแค้นชิบหายเลยแบบนี้หนึ่งโอ้ยขออุปกรณ์ในกระเป๋าได้ไหมคะ มันมีอุปกรณ์อีก2อย่างในกระเป๋าค่ะ อ่ะขอบคุณมากค่ะทีมงานพิเศษ อ่ะโยนมาโยนมา เฮ้ยยาหุย ไม่มีใครเล่นใหญ่กว่ากูเลยอ่ะเศร้า
ก็สองอย่างไปเลย
อ่ะนี่หนึ่ง ให้เลือก
ไปสลับกัน
ไป
เออโอเค
ชอบอันนี้
อืม
มีลิฟต์ด้วยนะเอ้ยพอ นะเดี๋ยว
เปลือง
คลิปหน้ากูไม่มีอะไรเล่นแล้วแหละ
เปลือง
โอ้ยอย่าโอ้ยอย่าโอ้ยอย่าโอ้ยเดี๋ยวเขาเปื้อนเขาเปื้อน
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ด
ก็ได้ บทลงโทษคือแบบไม่เบย์อ่ะ
ไม่อืม
คนสวยทำอะไรก็ลาด
อืม
คือประเด็นคือจะเอาทั้งสองแล้วเหรอ
ไม่เอาดีกว่าเอาแปะหน้าเองดีกว่าเดี๋ยวหาว่าทำลาย
อืม
ไม่มึงเอามาให้กูเยอะขนาดเนี้ยกูก็ต้องโป๊ะดิ
อืม
ถูกต้อง
กูต้องแบบหัวเอาเองเลยเนี่ยแหมเหมือนทำร้ายตัวเองเนาะ ยังไงก็ได้ใช่ไหม เอาแบบ
ไหนพวกเข้าได้อย่างเงี้ยเอาเลย
อันนี้คือคำสั่งใช่ไหม
ไม่ได้สั่งให้ทำเฉย
มันก็เหมือนคำสั่งอะไรเนาะ
ๆพูดเฉย
อ่ะไปใกล้ๆกล้องไปใกล้ๆกล้องไปใกล้ๆกล้อง
ๆรูปลงมาด้วยนะ รูปขึ้นดีกว่า
กล้องไหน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 
เอากล้องนี้เอากล้องนี้เอากล้องนี้
เอากล้องนี้อ่ะ
รูปขึ้นดีกว่า
คานเข่าไปหาท่านผู้ชมเราจะให้ท่านผู้ชมเป็นคนป้ายให้เรานะคะอ่ะ1 2 3
เออ รูดขึ้นมาเออ รูดขึ้นด้วยรูดขึ้นเออทั้งหน้าทั้งหน้าคอด้วยคอหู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 แขนด้วยไหมมา
พอแล้วไหม พอแล้วไหม
พอเถอะพอเถอะ
ไอ้ยะ ขอจบคลิปไว้เป็นแต่เพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อนสวัสดี